อ่า this outside นะครับ ก็มีไฟแสงสว่าง ก็มีไฟแสงสว่าง ตรงนี้มีแอร์ แอร์ อ่า ตรงนี้มีแอร์ เราก็สามารถติดตั้งระบบไฟฟ้าเข้าไปข้างข้างล่าง อ่า แล้วก็น้ำเข้าไปข้างล่างนะครับ แล้วก็มาติดตั้งตรงนี้ เสร็จ โอเค นี่คือแคปซูลเฮาส์นะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่คือโรงงาน ยูแพน ออ area โอเค โอเค good close ก็เรามาถึงโรงงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมิส